สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K หนึ่งสี่สี่ศูนย์ กับเกม Eyes the horror game นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดมาตรฐานกับด่านคฤหาสน์ แต่ผมจะเล่นกับชาลีนะครับ ผมก็กดเริ่มเลย ในโหมดปานกลาง ผมจะเล่นโหมดปานกลางก่อน ซึ่งก็จะเหมือนกับครั้งที่ผมเล่นด่านโรงพยาบาลนะครับ มันจะมีรูปโผล่มา ซึ่งผมก็ การที่ชาลีมันโผล่ผ่านรูปเนี่ย มันจะมีเวลาอยู่นะครับ สักพักก่อนที่มันจะเคลื่อนที่ได้ แต่บางครั้งผีตัวนี้มันก็ใช้บันไดครับ ตัวที่เราเล่นคือตัวนี้ต้องบริหารอายให้ดีครับ คือถ้าขาดมานิดหน่อยปุ๊บ เกมพลิกได้ ชั้นบน และกำลังลงมา ชาลี ชาลี นายลงใต้ดิน สิ่งที่ต้องระแวงก็คือรูปมันครับ เพราะมันโผล่มาตรงรูปได้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เปิดไฟก่อน แสบตาชะมัดเลยห้องนี้ เอาเสียง เสียงของชาลีเป็นเอกลักษณ์มากครับ เอาเสียงขึ้นเพื่อจะให้ได้ยินชัดขึ้นครับ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดหรือผมพูดและลิ้นพันกันตรงนี้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เล่นกับตัวนี้คือมันลุ้นมันจุกได้เหมือนกับผีปกติครับ จุกได้ครับ แต่จะสิ่งที่เราคาดเดามันไม่ได้มันจะโผล่ตรงไหน ตอนนี้มันอยู่ชั้นใต้ดิน มีวาร์ปกำลังจะขึ้นมา โอเคผมก็ต้องระแวงครับ โดยเฉพาะตัวนี้ถ้าเล่นโหมดฝันร้ายในด่านนี้แล้วคือ มันไม่เท่าไหร่ครับ แต่พอมาเล่นในด่านโรงพยาบาลปุ๊บ ความรู้สึกเสียวสันหลังวาบมันจะมาเต็มเลยแหละครับ แล้วชาลีก็ขึ้นมาแล้วครับ ระแวงรูปซะจริง กลัวมันโผล่มาตรงรูป แต่มันก็จะมีเวลาสั้นๆครับ ก่อนมันจะเคลื่อนที่ได้ แปดถุง ผ่านตรงไหนครับ แต่ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็รีบลงไป ขอบคุณชั้นใต้ดิน ดีครับ ครั้งนี้ผมก็จะพามาดูผีนะครับ ซึ่งมันก็กำลังลงมาแล้ว ผมก็เตรียมกดวิ่งนะครับ ชาลี นี่ครับชาลีผมก็ ผมก็จะผ่านนะครับ ซึ่งก็เป็นสกอร์ที่ดีครับ สามนาทีสี่สิบแปดวิ กับเหรียญทอง สี่สิบบาท ซึ่งครั้งต่อไปผมก็จะมาซื้อโหมดอื่นครับ คือถ้าอยากจะให้ผมเล่นด่านไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ คือแบบมันไวมากครับ แค่สี่นาที คือผมเล่นยิ่งกว่าสปีดรัน ถ้าอยากให้ทำ challenge ไปด้วยก็บอกได้นะครับ คือเม้นบอกได้ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม